สมาชิกมั่งคั่ง สหกรณ์มั่นคง รวดเร็วประทับใจ เอาใจใส่สมาชิก คือเป้าหมายที่สหกรณ์การเกษตรสำโรงทาบ จำกัด วางแผนพัฒนาให้สหกรณ์เป็นสถาบันที่พึ่งของเกษตรกรสมาชิก ในเขตพื้นที่ชุมชนอำเภอสำโรงทาบ กว่า 50 ปีที่สหกรณ์การเกษตรสำโรงทาบ จำกัด มุ่งมั่นพัฒนา และด้วยภารกิจในการพัฒนาองค์กรทำให้สหกรณ์ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงาน ให้สหกรณ์เป็นแหล่งศูนย์กลางการให้บริการทางด้านการเกษตรแก่สมาชิก และเกษตรกรทั่วไป โดยมีความพร้อมของอุปกรณ์โครงสร้างพื้นฐานสำคัญ เพื่อการพัฒนาต่อยอดการแปรรูปสินค้าข้าวในอนาคต และดำเนินการส่งเสริมพัฒนาอาชีพให้กับสมาชิกสหกรณ์มีรายได้อย่างยั่งยืนควบคู่กันไป ทั้งการปลูกพืชหลังนา พืชบำรุงดิน และพืชเศรษฐกิจทั่วไป ส่งเสริมสมาชิกทำการเกษตรในรูปแบบนาแปลงใหญ่ ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในระดับครัวเรือน ส่งผลให้สมาชิกสหกรณ์ได้รับประโยชน์สูงสุดจากการประกอบอาชีพ โดยมีรายได้เฉลี่ยเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่าปีละ 35,000 บาท สหกรณ์มีโครงสร้างองค์กรที่เป็นระบบ ฝ่ายจัดการ 15 คน มีองค์ความรู้ในการปฏิบัติหน้าที่เป็นอย่างดี คณะกรรมการ 15 คน เป็นลูกหลานเกษตรกรที่มีความเสียสละ และมุ่งมั่นเพื่อเข้ามาบริหารงานสหกรณ์ให้มั่นคง ทั้งการดำเนินงานด้วยหลักการบริหารจัดการด้านการควบคุมภายใน การส่งเสริมธรรมาภิบาลในสหกรณ์ทำให้สหกรณ์มีผลดำเนินงานเป็นที่น่าพอใจ ด้วยผลกำไรจากการประกอบการต่อเนื่องทุกปี ส่งผลให้สหกรณ์ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน และมีระดับชั้นความเข้มแข็งที่ชั้นหนึ่งด้วยการมีส่วนร่วมของสมาชิกที่ร้อยละ 87.05 อัตราส่วนทางการเงินมีความมั่นคงตามมาตรฐาน การควบคุมภายในระดับดี และไม่มีข้อบกพร่องจากการดำเนินงาน
สำหรับจุดเด่นของสหกรณ์นะครับ โดยเฉพาะของสำโรงทาบนะครับ เรามีจุดเด่นก็คือเป็นสหกรณ์ที่มีสมาชิกที่อยู่ในอำเภอเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็เป็นสหกรณ์ที่ทำในเรื่องของการให้สมาชิกได้มีส่วนร่วมในกระบวนการตรงนี้นะครับ ก็มากพอสมควร ที่สามารถที่จะทำให้ในเรื่องของการระบบแปรรูปตรงนี้ กลุ่มเป้าหมายต่างๆนะครับ เราเน้นสมาชิกแล้วก็กลุ่มที่อยู่ในพื้นที่เป็นหลักก่อนนะครับ ดังนั้นจุดเด่นของสำโรงทาบก็จะเป็นพื้นที่ทำการเกษตรที่การปลูกข้าวหอมมะลินะครับ เราจะเน้นการส่งเสริมในเรื่องของการปลูกข้าวอินทรีย์ ปลูกข้าวที่ปลอดภัยนะครับ อันนี้คือเราจะทำในอนาคตที่เรามองและวางแผนเอาไว้นะครับ
ด้วยปริมาณธุรกิจ 4 ด้าน ในธุรกิจเงินรับฝาก สินเชื่อ จัดหาสินค้ามาจำหน่าย และรวบรวมผลผลิตจากสมาชิก โดยรวมกว่า 97 ล้านบาท ทำให้สหกรณ์มีผลกำไรจากการประกอบการในรอบปีที่ผ่านมา 13 กว่าล้านบาท โดยสหกรณ์ใช้หลักการตลาดและวิธีการทางธุรกิจที่ดี ร่วมด้วยเครือข่ายพันธมิตร ทั้งขบวนการสหกรณ์และภาคเอกชน ในการช่วยกระจายสินค้าข้าวเปลือกในช่วงฤดูเก็บเกี่ยว การให้บริการเงินรับฝาก สหกรณ์กระตุ้นการออมของสมาชิก ด้วยอัตราดอกเบี้ยที่สูงถึงร้อยละ 3.50 ต่อปี โดยมีสมาชิกให้ความสำคัญฝากออมจำนวน 2,400 กว่าราย ด้วยปริมาณธุรกิจกว่า 9.7 ล้านบาท การให้บริการสินเชื่อ สหกรณ์ลงพื้นที่สำรวจความต้องการด้านการเกษตรของสมาชิกตามบริบทรายคน เพื่อให้สินเชื่อตามความจำเป็น ด้วยการสนับสนุนเงินทุนดอกเบี้ยต่ำเพื่อทำการเกษตรทุกปี โดยเฉลี่ยไม่ต่ำกว่าปีละ 100 ล้านบาท โดยมีสมาชิกมาใช้บริการร้อยละ 87.05 การให้บริการสินค้าอุปโภคบริโภค วัสดุอุปกรณ์ทางการเกษตร สหกรณ์จำหน่ายสินค้าตามความต้องการของสมาชิกในราคายุติธรรม เฉลี่ยไม่ต่ำกว่าปีละ 85 ล้านบาท โดยมีสมาชิกมาใช้บริการจำนวน 1,830 ราย การให้บริการรับซื้อผลผลิตจากสมาชิกและเกษตรกรทั่วไป โดยเฉพาะข้าวสารเปลือกปีละกว่า 2,400 ตัน ข้าวโพดจำนวนกว่า 18 ตัน และพริกกว่า 6 ตัน ซึ่งเป็นผลพวงจากการส่งเสริมอาชีพให้สมาชิก ที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดทั้งปี ส่งผลให้สมาชิกมีรายได้ครัวเรือนไม่ต่ำกว่า 3,000 ถึง 4,500 บาทต่อเดือน นอกจากนี้สหกรณ์ยังช่วยเหลือสมาชิกที่นำข้าวเปลือกมาจำหน่ายให้สหกรณ์ได้เพิ่มตันละ 1,000 บาท สหกรณ์ได้สนับสนุนปัจจัยเพื่อช่วยเหลือครอบครัวสมาชิก ชุมชนหมู่บ้าน องค์กร และส่วนราชการต่างๆ ด้วยเงินทุนที่เกิดจากผลประกอบการอย่างต่อเนื่องทุกปี ช่วยเหลือสมาชิกประสบภัยธรรมชาติและเสียชีวิต ช่วยเหลือสนับสนุนองค์กรในกิจกรรมตามขนบธรรมเนียมประเพณี ช่วยเหลือชุมชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019